วิธีนี้ง่ายเลยค่ะในการสร้างสัมพันธ์กับแหล่งขายใหม่ๆที่จะมาอยู่กับเราเวลามีผู้ขายซัพพลายเออร์นัดเข้ามาอยากพบอยากเจอเราไม่เคยเจอเขาเลยเนี่ยให้คุณรับนัดเขานะพวกเนี้ยครูบอกเสมอดีนักล่ะเขายอมรับเงื่อนไขเราในหลายๆอย่างเพราะเขาทำการบ้านมาแล้วเขาศึกษามาแล้วว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยน่าจะเข้าไปขายสนใจถ้าเจาะได้นะโอ้โห ดังนั้นเราก็ดึงเขามาซะ มัน มีความต้องการของเขาก่อนแล้วดีมันดีกว่าที่เราเองเป็นฝ่ายต้องการไล่ล่าหาเขาเขาไล่ล่าหาเราดีเราสามารถที่จะคุยต่อรองได้ก่อนเบื้องต้นเลยขอ price list เฮ้ยบริษัทฉันมีเครดิตนะนู่นนี้นี้นั้น ได้เลยคุยก็ เรายังไม่มีความต้องการอ่ะมันชิลๆมันสบายๆอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดเราต้องการเขานี่เสียโหมันมีความเครียดเนาะอยากได้อยากเอาแล้วคนที่มาคุยกับเราเขาก็รับรู้ได้เงื่อนไขอะไรที่เราร้องขอไป say no ตลอดนะการที่เราไปไล่ล่าเนี่ยส่วนใหญ่นะ say no ตลอดดังนั้นเนี่ยมันเป็น trick ง่ายๆเลยที่คุณสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ขายแหล่งใหม่ๆเขาโทรมาจัดซะเรียกมาคุยหาเวลาเอามาคุยแต่ก่อนที่คุณจะรับนัดใครเนาะก็รู้หน่อยว่าเขาบริษัทอะไรเขาทำอะไรขายคุณสามารถเอาชื่อบริษัทเขาอะไป search หาดูงบการเงินในกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้นะดูก่อนเลยว่างบการเงินเขาเป็นไงวะมีทุนจดทะเบียนเป็นไงใครเป็น ผู้มีอำนาจในการลงนามดูได้ทั้ง กำไรขาดทุนสินทรัพย์ยังไงดูที่เขาสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินใช่ไหมในวงธุรกิจเขาเป็นไงเขาเติบโตขึ้นใช่ไหมดูได้ เราถ้าไม่อยากเสียเวลาเราก็เอาธุรกิจที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วบางทีเราก็ดูไปถึง เรื่องการจ่ายเงินบางที สินค้าบางอย่างเนาะเราต้องจ่ายเงินก่อนที่จะส่งของใช่ปะถ้าเราดูงบเขาแล้วว่า งบเขามีกำไรสินทรัพย์เขามากกว่าหนี้สินถ้าเขาจะมี advance มันก็ยังพอได้แต่ถ้าเขาขาดทุนแล้ววงธุรกิจเขาไม่ได้เติบโต มากเนี่ยการให้เงินไปก่อนมันก็มีความเสี่ยงตรงนี้เราดูได้เราวิเคราะห์ก่อนได้จะได้ไม่เสียเวลาเนาะผู้ขายนั้นจะได้สานสัมพันธ์ กันแบบถูกคู่ เราเช็คแบบนี้ก่อนเช็คเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะรับนัดก่อนที่จะให้ใครมาใกล้ชิดเพราะงานจัดซื้อเนาะมัน ไม่ใช่ว่าจะเสียเวลาอะไรก็ได้ไงเราก็ต้องดูว่าเจ้าเนี้ยโอเคกับเราให้พบเราไม่เสียเวลาเราก็ต้องตรวจดูเบื้องต้นก่อนที่จะรับนัดจริงอยู่มันดีที่เขาติดต่อมาหาเราอะ เราเซเยสโอเคแต่ตอนที่จะให้เขาเข้ามาเนี่ยเราต้องเช็คก่อนแล้วค่อยยืนยันว่าโอเคเข้ามาได้อันไหนที่มันไม่ตรงกับเราก็ไม่จำเป็นต้องรับไปถ้าทุกเจ้าอย่างที่บอกงานจัดซื้อมัน มันใช้เวลาในการทำในทุกๆส่วน มันไม่ใช่ว่า ว่างอยู่ตลอดไง เนี่ยในเรื่องงบอะไรพวกเนี้ยคุณก็สามารถจะเช็คได้เลย อย่างที่ครูบอกเช็คในกรมพัฒน์ ถ้าคุณถามว่าครูก็เช็คงบไม่เป็นทำไงอะ ในคอร์สจัดซื้อเบื้องต้นครูมีสอน ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างครูมีสอน สอนให้ดูงบการเงินของผู้ขาย ดูงบดุลงบกำไรขาดทุนดูว่าเขามีสินทรัพย์ยังไงมียอดขายยังไงสอนดู ไปเอาความรู้ในนั้นเนาะตรงนั้นมันช่วยคุณมันเป็นเครื่องมือทำให้คุณทำงานสะดวกทำงานง่าย ถ้าเป็นผู้บริหารหัวหน้าผู้นำเนี่ยคุณแนะนำให้เรียนคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างเพราะมันเป็นองค์รวมทั้งหมดเลย ขอดูคอร์สออนไลน์ครูได้เลย เป็นงานจัดซื้อทั้งหมดที่อยู่ในนั้น คุณจะไม่ต้องเสียเวลาเอาตัวเองไปลองผิดลองถูกเฮ้ย เดี๋ยวฉันจะทำเรื่องนู้นฉันทำเรื่องนี้ บางทีไปลองผิดลองถูกเองยังไม่ได้องค์ความรู้เหมือนที่ครูสอนในนั้นเลย ไปเอาความรู้คอร์สครูเรียนง่าย เรียนใน Facebook กลุ่มลับ เรียนได้ตลอดชีพครูสอนคุณล่วงหน้าแล้ว คุณเข้าไปเรียนได้ทันทีเลือกเวลาเรียนได้ตลอด แล้วในคอร์สต่างๆนั้นครูมีช่องให้คุณแชทหาครูโดยส่วนตัว เฮ้ยครูอยากปรึกษาเรื่องนี้อยากถามเรื่องนั้นได้เลย หรือจะถามในช่องทางที่สมัครเรียนมาก็ได้ เรียนสะดวกค่ะ แต่ถ้าเป็นน้องๆ ครูก็แนะนำให้เรียนในคอร์สจัดซื้อเบื้องต้นก่อน ในจัดซื้อเบื้องต้นไม่ใช่แค่สอนเบื้องต้นนะ สอนมากกว่าที่ ชื่อคอร์สนะ คุณขอคอร์สเอาไลน์ดูได้เลย คุณไปเรียนตรงนั้น แล้วคุณจะมีเครื่องมือทำงานอย่างสบายใจ ทำงานให้ตัวเองเติบโตแล้วก้าวไปข้างหน้า ไม่ได้ทำงานแล้วตัวเองถอยหลังอ่ะ ขอให้คุณรักการเรียนรู้รักที่จะเติบโตรักที่จะรวยเนาะครูขอให้คุณหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจ Kruthanya ค่ะ